อาจารย์ครับเป็นไงครับเกมวันนี้ครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าวันนี้ครึ่งแรกก็ถือว่าเด็กทำได้ดีนะครับ ตามแท็กติกต่างๆ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าคู่ต่อสู้ก็ค่อนข้างที่จะ อุ่นๆนะครับ สบายๆหน่อยแล้ว เพราะว่าเขาก็เพิ่งชนะมา กับเกมออกมาเยือนนอกบ้านนะครับ แล้วก็เดินทางไกลด้วย แต้มหนึ่งก็ถือว่าเขาก็คุ้มค่า แต่เราไปพลาดนะครับ นิดนึงนะก็เลยทำให้ ถูกนำออกไปพอถูกนำออกไปเนี่ยเราก็ เล่นยากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าคู่ต่อสู้ก็ลงไปแพ็คลึกนะครับ แล้วก็ จังหวะต่างๆของเราเนี่ยในในแดนหน้าก็ยังมีไม่มีทีเด็ดทีขาดพอที่จะไปจบเขา นั้นในส่วนของตรงนี้ผมก็คิดว่า คงจะต้อง ปรับอย่างเร่งด่วนเลยนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยวัดกันที่สกอร์ถึงรูปเกมเราได้ นะครับ ถึง เกมจะดี